จอย triple fish นะครับ3ตัวซ้อนเลยในคราวเดียวไอ้นี่มัน up level แล้วนะครับ
ปูอัดก็ได้
ปูอัดได้ไหม
ปูอัดเอาเลยอ่ะ
แม่ขอกินแบบ ดิบๆก่อนนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้รสชาติความสดนะครับนี่นะครับ ละเอียดนุ่มมาก
ใช่เป็นไง กินยัง
ทีนี้เดี๋ยวเราลองวาซาบิกันบ้างนี่นะครับ เอาจ้อยถ่ายหน่อย นี่นะครับวาซาบิเราต้องกินแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป
อันนี้ไม่ใช่แซ่บใช่ไหม คะ เป็นไร
นี่แหละวาซาบินี่แม่จิ้มแค่สีดำพอแล้ว
ยอดอร่อยครับสดมากอันนี้ซอส
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะตอนนี้นะครับเรามาลงทะเลกัน มีผู้ นะครับกล้าตายใส่เสื้อชูชีพแล้วหนึ่งท่านนะครับคนอื่นเขาไม่ยอมใส่กัน พี่หมูนำทีมแล้วตอนนี้ <laughs> พาพี่หมูมาลงทะเลนะครับวันนี้ เดี๋ยวอาวุธเรานะครับจะมี คันเบ็ดนะครับมีคันเบ็ด แล้วก็มีนี่นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับมีฟินนะครับมีปืนนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าปืนเนี่ยเป็นยังไงครับหรือตอนนี้มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับเพราะว่าพื้นที่น้อยนะครับส่วนรอกนะครับที่เอามาก็ เอาลูกชายนะครับมาลงน้ำสักทีนะครับเพนนะครับแบทเทิล นี่นะครับ เอาแบทเทิลมาลง ความจริงเนี่ยมันควรลงทะเลตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าซื้อมาเนี่ยก็คือกะจะเอามาลงทะเลอยู่แล้วนะครับมันลงทั้งน้ำจืดนะครับอัดปลาน้ำจืดมาเยอะแล้วเนาะ ลองทะเลดูบ้างว่าจะได้อัดไหม อยากจะฟังเสียงมันครางกรี๊ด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 บ้างนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันเรือกันแล้วนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าหมายแรกกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ที่สำคัญนะครับตากล้องเราเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าหลังจากที่หนีออกบ้านโดนนิรเทศออกไปนะครับตอนนี้กลับมาแล้ว เมื่อวานเขาไปเล่นกับเฮียอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับวันนี้เขาจะมาเล่นน้ำทะเลให้ดู
เนี่ยผมพาไปตกไอ้นี่แล้วเลยตีเนี่ย
อยากพาไปตกหลุมมากเลย
เดี๋ยวดูเย็นก่อนเดี๋ยวดูเย็นก่อนเดี๋ยวดูตอนดูลมเบาก่อนถ้าน้ำเรียบไปได้
ช่วงบ่ายที่เช็คเรดาร์น้ำลมมันจะเบาหน่อยเดี๋ยวลองดูก่อนว่า
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตกข้างล่างนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับตกน้ำเค็ม นี่นะครับ ปล่อยไปเลยนะครับดิ่งพระสุธาเข้าไป
เดี๋ยวไป
โอเคนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ หย่อนถึงพื้นแล้วนะเราก็เปิดเบรกนะครับให้อ่อนนิดนึง แต่ถ้าปลาเล็กๆมากก็ไม่ต้องเปิดมากนะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับ หมุนตรงนี้นะครับ
พี่จะเอาสายเกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยพี่
ไม่เปิดห้องเลย ไม่เปิดห้อง
นี่
นั่น
หนักเลย
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
หนักก็ปลา
อะไรนะคุณยาย
อันนี้เราจะเอาไปทำเหยื่อนะครับ
เอา
นี่เขาเรียกว่าปลาทรายแดง
ปลาทรายแดง
ถ้าปลาดินแดงเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
วางผมใส่เอฟเฟกต์ให้พี่ ต้องน้อง อย่าตัดทิ้งนะ เอาขึ้นมา
ได้แล้วนะเจ๊ะ อันนี้ลูกเบ็ดนะครับเป็นลูกเบ็ดนะ ดึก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 มันมากเลยนะครับ
อยากจะตั้งใจนะให้ลงประมาณนี้
มาแล้วครับเฮ้ยพี่
เจออะไร
มึก อย่าเพิ่งมึกเฮ้ยปลาลิ้นหมา
ครับ
แหมนี่ก็
แหม ขึ้นมาหลุดไปแล้ว
โอ้ ยหลุด
ไม่เป็นไรพี่ปลาลิ้นหมาไม่เอา
อ๋อได้มาที่สองตัวเมื่อกี้
นี่มาแล้ว เอาไงพี่ปลด
พี่ทำซูชิอร่อยปลาไฟแดงใช่
ซูชิอร่อยใช่
เดี๋ยวได้น้ำจิ้มสั่ง
ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ชายแดง
มาแล้วนะครับหย่อนปุ๊บได้ปั๊บอย่าตวัดนะมึงหูตา
อ๋อนี่นกกระลิง
อันนี้นี่เอาให้พี่เขา
นี่ปลานกกระลิง
นี่ฝีมือนี่นะครับตากล้องเรานะครับใครที่ชอบบักจ้อยอยู่นะครับน้องดัด ก็รู้ไว้นะครับตอนนี้มันครบซ้อนกันอยู่4 คน <laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้ความแตกแน่มึง เราได้ลูกเบ็ดพอแล้วนะครับตอนนี้กำลังหาเข้าหมายปลาใหญ่นะครับนี่เป็นวิวนะครับ โอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะครับเรากำลังจะตกปลาช่อนทะเลนะครับ ก็จะมาดูวิธีการเกี่ยวเบ็ด นี่นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
วิธีการทำให้ปลารู้สึก
งงเอาพี่เกี่ยวหลังตรงนี้เราพอ
นี่นะครับมีเบ็ด2ตัวนะครับ2ขอนะครับก็จะสักเข้าไปที่กระดงหลัง
อย่างนี้ปล่อยมันอย่างนี้เลยพี่
อย่างนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ
ปล่อยเลยพี่ปล่อยคันเลย
ปล่อย
ค่อยๆปล่อยนะ
ตอนนี้นะครับลงเบ็ดหน้าดินไปเรียบร้อยนะครับด้วยสัญชาตญาณที่บอกว่าจะไม่ถ่ายแต่ก็รันโฟลอีกแล้ว ตอนนี้ก็รอนะครับตกปลาช่อนทะเล ตอนนี้นะครับคลื่นนะครับเจอปัญหาคือคลื่นแรงมากนะครับ น้ำสาดทะลุทะลวง โดโอ้
ตั้งแต่มาน้ำทะเลนี่เคยกินน้ำทะเลตอนนี้แล้วมั่ง
ดู นะครับโอ้โห
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เกะกะตัวนะครับ
มัน ถ้าอย่างเงี้ยมัน
มันก็เยอะ
นี่นะครับ ไปหมายปลาใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปลาใหญ่ยังไม่กินก็เลย ที่มันไม่กินไม่ได้หรอกลมมันแรงนะครับวันนี้ ลมแรงมากก็เลย
อุ้ยใหญ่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 
จ้อย
โอ้ยระวังเกี่ยวดีนะ
อ๋อเราลงไปแล้วหนึ่ง
เก๋ ห่วงอย่างเดียวนะเกี่ยวกับใครอ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีการนะครับตกปลาเล็กให้ดูนะครับถามว่าทำไมถึงตกปลาเล็กนะครับเนื่องจากว่าปลาใหญ่นั้นเรากินจนเบื่อแล้วนะครับ เราก็เลยมาเล่นปลาเล็กแทนนะครับ การใส่เบ็ดนะครับก็จะมีนี่นะครับ โอ้ยจ้อยซัดแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบตากล้องขาประจำของผมนะครับก็ดูไว้นะครับเขาสามารถหาปลาให้เมียกินได้แล้ว ใครอยากจะเอาจ้อย
สามารถรับได้อีก5 คนครับ
ใครอยากจะเอาจ้อยทำสีพลผัวก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ นี่นะครับเราก็จะเกี่ยวแบบนี้นะครับ อันนี้เราใส่เหยื่อแล้วมาลองมาดูกันบ้าง มุมที่เราจะได้วัดปลาเมื่อกี้พลาดไป โดนตอดแล้วก็ไม่อยู่นะครับ นี่ปล่อยให้ไหลนะครับ ถึงพื้นละ ถึงพื้นปุ๊บตึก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 กันนะ อยู่ เรียบร้อยนะครับอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้วตึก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 นี่มาแล้วอ้าวบักจ้อยโดนเหมือนกัน นี่ ใส่ใหญ่เลยซอยยิกเลยซอยยิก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  เล็กสั้นโอ้เบิ้ลด้วย เฮ้ยโอ้โห เล็กสั้นขยันซอยได้สองเลย
นี่สนุกเนาะ
โอ้โหสับใหญ่เลย
เอาดิ
โอ้ย
ดีสู้
โอ้ได้นะครับนี่
เอ๊ดีทำไม
ดีๆแพ้หลานซะแล้วดีมีแต่ราคาคุย เห็นไหมหลานไม่คุยเลย
อุ๊ยเรียบร้อย มาแล้วมาแล้ว
ลูกใหญ่เกิน
แม่ลองไหม
ไม่หลอก
แม่เรากินดีกว่าแม่
เออ
แม่เอาแม่ต้องเหลียว
ไปเก๋
มาเก๋จะเอาไหม
เป็นไงล่ะ
ดูเป็นผู้ชม
ไงล่ะ อ้าว
หลุด
ปลาวาว
ฝั่งนี้ก็ได้รู้ตัว
ฮะ
ฝั่งนี้บ้างก็ได้
เด็กบ้าง นั่น
สวยสวย
เก๋ใจขึ้นละ เสื้อดำด้วย เก๋ใจขึ้นละเก๋อยากร้องเก๋อยากร้อง
แหมชักคล่องนะการตรงตอนปล่อย
นั่นเอาอีกแล้วเอา
โอ้ยจ้อยมาเหมือนกันใครปั่นไวกว่า นี่คือรายการชิงแชมป์ตกปลาเล็กแห่งประเทศไทยใครได้ปลาเล็กที่สุดคนนั้นชนะ ถ้าใครได้ปลาใหญ่คนนั้นฟาว <laughs> นี่นะครับก็ อันนี้เก๋กำลังจะตกเป็นครั้งแรกนะครับก็ดูนะครับปล่อยสายไปละดึกๆจึ๊กจึ๊กปุ๊บเนี่ยก็ ถ้าคันมีการสั่นนะครับจึ๊กจึ๊กพอแล้ว ก็วัดเลย ยังใจเย็นดิให้มันเอายัง เอาแล้วก็ใส่
เอา
เบาๆเบาๆเบาๆอ่ะ
มันลงน้ำแล้วมันลงง่ายได้นะ นี่หลุดง่าย
ไซส์เริ่มเข้านะครับตอนนี้นี่นะครับหย่อนนะครับหย่อนปุ๊บไม่ต้องรออะไรเยอะนะครับ ปล่อยลง นี่นะครับเรียบร้อยนะครับโอ้ใหญ่ด้วยนะมีไซส์นะครับ
เดี๋ยวเกี่ยวเบ็ดให้หมุนได้ป่ะขนาดป่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับโอ้ยสอง เบิ้ลเบิ้ลนี่นะครับ ขี้โม้แล้วนะครับตอนนี้จ้อยกำลังอัดได้ตลอดต่อเนื่องนะครับ เราเอามั่ง
อะไรเหรอ อ๋อ นี่หล่นเลยนะ อะไร วิวหมดละ
ปลาใหญ่ไม่เอาเล่นปลาเล็กนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ได้กินเหมือนกันครับ
นี่ได้กินเหมือนกันซาชิมิเหมือนกัน ก็แก้ตามสถานการณ์นะครับ นี่มาแล้วนี่
นี่
ย้อนครับ
ไป
ย้อนเข้าไป
เบสอยากลงน้ำจริงจังเลยแย่งลงเลย
ปล่อยนะครับปล่อยถึงหน้าดีแล้วตึกๆแล้วครับ
โอ้ย ไม่ได้แล้วกลายเป็นปลาวันแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยนะครับ นี่
ขอโทษที่สุดรอ
ตึกตึกแรกไม่เอานะครับพอตึกตึกที่สามนะครับดูจังหวะนะครับ
ที่ไหนตัวไหนอยู่ไหน
ก็ดูเซนส์มันโอ้มาสองเลยครับทีนี้ นี่
โอ้ยปลาทู
นี่นี่ได้มาคู่มัน
เข้า4 โมงดีกว่าลืมไปเช้าออก7 โมง
นี่นะครับ
นี่
ฮะ
ใส่นี้จะได้ลูกแฝดเหรอนี่ได้
นี่ส่งซิกส่งซิก
ฮะ ลูกแฝดหรือเมียเก๋มาทีหลังนะครับแต่เก๋ได้ลิ้นหมาด้วยดูดูดูอุ้ยเอาไปใกล้ๆปากจ้อยหน่อยสิ คล้ายๆกันเลยเนี่ย
ใช่ลิ้นแมว
จ้อย triple fish นะครับ3ตัวซ้อนเลยในคราวเดียวไอ้นี่มัน up level แล้ว up level ไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ ได้ทีเดียว3ตัวรวดนะครับ สาเหตุที่ปลามันกินดีรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่า เหยื่อมันลงที่เดิมนะครับแล้วก็ปลาเริ่มมาลุมนะครับ พอปลาเข้าปลาลุมเนี่ยกินที่เดิมที่เดิมซ้ำๆเหยื่อมันกระจายด้วยนะครับปลามาลุมนะครับตอนนี้ ก็เลยเข้าไวนะครับ นี่นะครับเรามาดูไตเรา ทำปลานะครับดูในนี่นะครับที่เก็บปลานะครับเยอะนะครับ นี่แหละเซียนปลาเล็กนะครับไม่ใช่เซียนปลาใหญ่ <laughs> วันนี้เราต้องมาลุยปลาเล็กไว้ก่อนแก้สถานการณ์ แต่ก็มันนะครับมันกันทั่วหน้า
ไม่เชื่อถามจอยด้วย
อ๋อ เป็นไงความรู้สึกตกปลาทะเลครั้งแรก
มันครับ
เล่นที2ที3จากปลาทูเป็นปลาที แม่ นี่มาเรือลำนี้นะครับมีไตทำกับข้าวให้กินนะครับอันนี้เป็นปลาที่เราตกกันขึ้นมาดูนะครับจากมือไหนจ้อยโชว์ซิ ไหนดูซิอโนไทย เรียกชื่อสวยๆบ้างเรียกแต่จ้อยจะจ้อยเพราะว่าตัวมันจ่อย นี่นะครับโอ้หอมมากนะครับ อันนี้ลาบปลาหอม นี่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  มีด้วย กลัวไม่ได้เข้ากล้องนะครับมีปลาเล็กเหยียบตีนแม่ผัวอีกแล้ว นะครับ อันนี้จะมีซาชิมิด้วยนะครับ
มาให้ดูหน่อย
นี่นี่นี่ซาชิมิ นี่นะครับสดๆนะครับปลาแดงปลาทรายแดง
เรียบร้อยครับ
เอาเลยพี่ลุยเลย
จะถ่ายหน่อย
นี่นะครับ
ส่งมาครับ
นี่เดี๋ยวเราลุยกันแล้วครับลองเทสกัน ขอวุฒิด้วยพี่โอ้ขอบคุณครับ นี่ เราตกแล้วเราต้องมาชิมกันบ้างนะครับ เอานี่เลย
คุณแม่เอาเป็นพิธี
นี่นะครับ
ปูอัดก็ได้
ปูอาดได้ไหม
เอาปูอัดเอาเนี่ยจ้ะขอบใจมากเลย
แม่ขอกินแบบดิบๆก่อนนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้รสชาติความสดนะครับนี่นะครับ ละเอียดนุ่มมาก
ใช่เป็นไง กินยัง
กินแล้วครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองวาซาบิกันบ้างนี่นะครับ
ไปเอาเนาะ
เอาจ้อยถ่ายหน่อย นี่นะครับวาซาบิเราต้องกินแบบนี้นะครับ
อันนี้
ใส่เข้าไป
ขึ้นค่ะ
อันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่แซมใช่ไหม
ฮะ
เป็นไร
นี่แหละวาซาบินี่แม่จิ้มแค่สีดำพอแล้ว
สุดยอด
อันนี้เป็นอะไร
อร่อยครับสดมากอันนี้ซอส แรม
ด้วย
นี่จ้อยลอง test ดิเป็นไงบ้าง test ยัง เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวอร่อย
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นผงลาบใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมใส่
นี่นะครับ
พี่เอา กระป๋อง
ปลาทรายแดงสดๆนะครับ
จะช่วย
บรรยากาศกลางทะเล
กระป๋องน่าจะมา
ตกกันแบบว่าสะบั้นหันแหลกครับดูนะครับ นี่ดู นี่ มันที่สุดก็คือปลาเล็กนะครับวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเราก็ต้องหาของกินให้ได้เนาะไหนๆเราก็ออกทะเลมาแล้วนะครับ กับเรือปัญญาสาลิกาใช่ไหมครับบางสะเลแอบโฆษณาให้ด้วยใครที่ อยากจะมาได้ feel แบบนี้นะครับก็เข้าไปในเพจนะครับปัญญาสาลิกานะครับ ก็จะเจอนะครับแล้วก็จองไต่โทรหาไต่ก่อนเพราะว่า สาวๆจองไต่บ่อยนะครับเพราะว่าเรือฮอตนะครับ นี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับ นี่นะครับถุงขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูผลงาน อันนี้จะเป็นปลาสลิดหินนะครับ นี่สลิดหิน นอกนั้นเนี่ยจะเป็นปลาทรายแดง ทั้งหมดเลย นี่
ปลาอะไรปลาทราย เอาไม่เอาน้ำแข็งลงก่อนละ
เดี๋ยว และนี่นะครับคือผลงานรวมนะครับดูนะครับ โอ้โหทริปทะเลของเรานะครับ ก็ได้มา ไม่น้อยนะครับอันนี้ก็จะแจกไปให้เพื่อนอีกนะครับอันนี้ก็แจกไปนะครับ ให้บ้านจ้อยด้วยนะครับให้บ้านตานะครับ ก็แจกหมดนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เอามากินกันนะครับ โอ้โหหนักนะครับดูนะครับ นี่ โอ้ย น่าจะมีนะครับ <laughs> 10 กว่าโลที่ได้กันมานะครับ ก็ดีกว่านะครับดีกว่าจะรอปลาใหญ่ ก็ถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่า แจ่มเลยแจ่มเลยนะครับดูนะครับ ก็ดีกว่านะครับที่จะมารอปลาใหญ่นะครับปลาไซส์นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะนี่นะครับดูนะครับ นะครับถือว่าแจ่มอยู่ ได้กินนะครับดีกว่าจะแห้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยจ้าถ้าดูแล้วนะครับถ้าชอบนะครับแล้วก็มีสาระต่างๆนะครับในช่องให้ดูอยู่แล้วนะครับก็ ดูแล้วกดติดตามนะครับแล้วนั่งดูโฆษณาให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้ะไปละบ๊ายบาย